จะสั่งปั่นแต่ต้องเปลี่ยนใจหลังเห็นป้ายอาลัยน้องหมุนติ้วขิตตอนหนึ่งขวบสี่วัน เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปที่กลายเป็นไวรัลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์คลิปเล่าประสบการณ์การเข้าไปคาเฟ่แห่งหนึ่งหวังจะสั่งเครื่องดื่มปั่น แต่ทันทีพอเห็นหลังร้านก็เปลี่ยนใจในทันที นั่นเพียงเพราะเห็นป้ายติดไว้ที่เครื่องว่าด้วยรักและอาลัยน้องหมุนติ้วชะตา สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มรณะ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจอแบบนี้เข้าไปถึงอยากสั่งก็สั่งไม่ได้ เนื่องจากเครื่องเจ๊งนี่แหละนะชีวิตเพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบหนึ่งขวบไปเอง คิดและ ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ได้มีการโพสต์ออกมาแล้วก็ได้มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เช่น เดี๋ยวตอนหมดประกันได้ สี่ วัน น้องมีอายุรวมแล้ว หนึ่ง ขวบ สี่ วัน น้องเสียตอนอายุขวบกว่าๆเองยังเด็กอยู่เลย น้องคงอดทนมานานมากแล้วจริงๆ ต้องปล่อยให้น้องไปแบบไม่เจ็บปวด น้องทำงานเยอะไปหน่อยครับ ปกติการันตี สอง ปีนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ทราบว่าบ้านนี้การันตีกี่ปีคะ เป็นต้น